สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการมุงแผ่นเมทัลชีทหรือว่าเมทัลซีนกันนะครับ เมื่อขึ้นโครงหลังคาเสร็จก่อนที่เราจะทำการมุงแผ่น เราก็จะต้องทำแผ่นขึ้นบนหลังคา แผ่นก็จะมีความยาวอยู่ สาม ขนาดด้วยกันก็คือ สิบ เมตร เก้า เมตร เจ็ด เมตร ปกติแล้วแผ่นที่มีความยาวมากขนาดนี้ก็จะใช้เชือกดึงขึ้นด้านข้างหรือด้านหลัง แต่สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยนะครับ เราจำเป็นก็จะต้องทำการขึ้นด้านหน้า ก่อนที่จะขึ้นเราก็จะทำการม้วนแผ่นเป็นลักษณะโรตี แล้วใช้เชือกรัดอยู่สามช่วง หัวท้ายแล้วก็ระหว่างกลางหลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นขึ้นบนหลังคา โดยการใช้เชือกดึงด้านปลายด้านหลังเราก็จะส่งขึ้นนะครับเมื่อทำการขึ้นแผ่นบนหลังคาเสร็จนะครับ ทีนี้ก็จะทำการเริ่มมุงแผ่น เราก็จะเริ่มที่แผ่นแรกด้านข้าง หลังจากนั้นเราก็จะทำการเช็คมุมฉากที่ปลายด้านล่าง แล้วก็ทำการดึงเชือกไปตามลักษณะของแป คือปลายแผ่นแรกออกจากแปเท่าไหร่ แล้วก็ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งก็จะต้องออกจากแปเท่ากัน แล้วก็ถึงจะทำการยิงสกรูยึดแผ่นแรกเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะนำแผ่นที่สองแผ่นที่สามมาทำการมุง เราก็จะต้องให้ลอนตัวเมียทับลอนตัวผู้ สิ่งที่สำคัญนะครับปลายด้านล่าง เราก็จะต้องให้เขาอยู่ในระดับแนวเชือกที่เราทำการดึงหรือว่าหาเอาไว้ ให้เขาอยู่ในแนวฉากและเรียงกันเป็นแนวเดียวกัน เมื่อเรามุงแผ่นออกมาแล้วงานก็จะสวยนะครับการยิงสกรูนะครับ ถ้าเป็นแถวด้านล่างสุดกับแถวบนสุด เราก็จะยิงทุกสันลอน ถ้าเป็นแถวถัดขึ้นไปเราก็อาจจะสลับสันลอนในการยิงสกรูก็ได้ สกรูที่ใช้ยิงก็จะเป็นขนาดสองนิ้วนะครับ เวลายิงสกรูเราก็จะต้องทำการสังเกตว่าเขามีประเก็นหรือว่ามียางรองหัวน็อตหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็จะต้องทำการใส่ประเก็นเข้าไปก่อนเวลายิงสกรูที่สันลอนด้านบน เราก็อย่ากดแรง ถ้ากดแรงสันลอนด้านบนเขาก็อาจจะเกิดการยุบตัวลง แล้วก็เวลาฝนตกน้ำก็อาจจะขังที่สันลอน แล้วก็น้ำก็อาจจะซึมไหลเข้าสู่ตัวบ้านได้ แล้วก็จะต้องมีการพับร่องดักน้ำฝนที่ปลายแผ่น เพื่อป้องกันน้ำฝนไม่ให้ไหลย้อนเข้าสู่ภายในตัวบ้านเมื่อเราทำการมุงแผ่นเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบ เมตร เก้า เมตร เจ็ด เมตร ต่อไปเราก็จะทำการติดครอบข้างกับครอบด้านหน้าสำหรับการติดครอบนะครับ ก็ต้องมีการยิงสกรูทุกระยะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เซน ถ้ามีการซ้อนแผ่นครอบ เราก็จะต้องทำการวางซ้อนทับอย่างน้อย อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน แล้วก็จะมีการยิงสกรูทับบริเวณที่ซ้อนกัน สำหรับสกรูที่ใช้ยิงครอบก็จะมีอยู่สองขนาดก็คือขนาดหกหุนกับขนาดสองนิ้ว การเข้ามุมก็จะต้องเข้ามุมแบบ สี่สิบห้า องศา เมื่อตัดแผ่นด้านหนึ่งได้ก็เสียบปีกเข้าไปอีกด้านหนึ่ง ดันให้เขาชิดกับไม้เชิงชาย แล้วก็ใช้สกรูขนาดหกหุนในการยิงยึด เมื่อเราทำการยิงยึดครอบด้านล่างเข้ากับไม้เชิงชายเสร็จนะครับสำหรับครอบด้านบนตัวนี้เราก็จะต้องมีการตัดหรือว่าบากครอบเข้ากับสันลอนด้านบนของแผ่น การตัดหรือว่าบากครอบตัวนี้เราก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบ เราก็อาจจะใช้กรรไกรตัดเหล็กในการตัดหรือว่าอาจจะใช้เครื่องในการบากครอบก็ได้เหมือนกัน เมื่อเราทำการบากครอบเสร็จทีนี้ก็จะใช้สกรูยิงยึดเข้ากับสันลอนด้านบนสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอขอบคุณทีมงานของช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยว ที่นำข้อมูลดีๆมาบอกต่อพี่น้องของเรา วันนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ